สวัสดีค่ะเพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นเสื้อป้ายปก เทเลอร์นะคะแต่แบบเป็นในตัว ไม่มีตัดต่อนะคะ อันนี้จะเย็บง่ายนะคะ ป้ายกระดุม อันนี้เจาะจริงอันนี้ติดหลอกได้นะคะ งานเข้ารูป แยกชิ้น แขนนะคะ ตรงปลายเนี่ยจะเป็นทวิต เล็กๆนะคะติดกระดุมหลอก ข้างบนนี้เป็นรูด แขนเนี่ยก็จะมีทวิตแบบ ตรงกลาง ตรงนี้ก็รูดนะคะแล้วก็ด้านข้าง สองนะคะตรงนี้ก็จะติด ด้านหลัง เป็นงานแยกชิ้นนะคะปิดเกล็ดไหล่เต็ม แม่แบบนะคะเป็นงานปิดเกล็ดไหล่เต็ม มีครบไซส์นะคะถ้าเพื่อนๆสนสนใจสั่งซื้อ pattern นะคะมีทั้งกระดาษสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็กระดาษ กระดาษสีน้ำตาลเนี่ยจะเผื่อตะเข็บ ไปให้นะคะถ้าสีขาวนี่จะเป็นงานกลิ้ง ถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อ pattern ได้นะคะช่างจะนำออกมาทำให้ดูหนึ่งไซส์นะคะ แม่แบบไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ปิดเกล็ดไหล่เต็มปิดวงแขนปรับไหล่เรียบร้อยนะคะเสื้อไม่หงายหลัง ถึงว่าจะเป็นเสื้อเข้ารูปแต่ก็สวมใส่สบายนะคะ อี พี ที่สองห้าห้าอกสี่สิบนิ้วนะคะ เป็นงานเข้ารูปแยกชิ้น อกจริงที่ใส่ไซส์นี้นะคะสามสิบหกนิ้วแบบวัดพอดี บวกหลวมสี่นิ้วค่ะจะเป็นสี่สิบนิ้วนะคะใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ความยาวเสื้อ ตามแบบเสื้อไม่ค่อยยาวนะคะจากไหล่ ลงมาผ่าน อกสูงนะคะ ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ความยาวเสื้อตามต้องการได้เลยนะคะ ตีตรงๆมาค่ะ ด้านข้างขึ้น หนึ่งเซน ด้านหน้าลง หนึ่งเซน ลงเพื่อไม่ให้เสื้อเขาเต๋อๆนะคะ เสื้อป้าย ส่วนมากจะ ป้ายประมาณแค่เกล็ดนะคะจะไม่เกินเข้าไป จะเป็นบางแบบนะคะที่มีเกินเข้าไป จากจุดนี้มาวัดค่ะ แปดเซนครึ่ง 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 ตีตรงๆมาเลยค่ะเป็นเส้นป้าย จากข้างคอเซนครึ่ง ความลึก เอ็กซ์ แอล นะคะ ประมาณ สิบเอ็ด เซน สิบสอง เซนได้นะคะ เพราะแบบตัวนี้เสื้อสั้น กระดุมจะขึ้นเหนือจากเอวขึ้นมานะคะ ประมาณ เจ็ด เซน ห่างสักประมาณ สาม นิ้ว ไว้เข้ามาประมาณเซนครึ่ง หรือครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ เม็ดกระดุมส่วนมากจะเป็นเม็ดใหญ่นะคะ สองเซนครึ่ง สองเซนครึ่ง ด้านในส่วนมากจะ ติดหลอกนะคะ จะเป็นติดหลอก เสร็จแล้วด้านนอกชิ้นฝาเนี่ยเขาจะเจาะสองรัง ชิ้นซ้ายก็จะมีหนึ่งรังนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นรังแบบซิกแซก แล้ว เขาก็จะมีเม็ดกระดุมอยู่ข้างในนะคะ เพื่อยึดไม่ให้ชายแบบแลบลงนะคะ แต่ถ้าไม่มีรังซิกแซก จะใช้เป็นเจาะรังผ้าหนึ่งรังก็ได้นะคะ ข้างในซ้ายมือ เป็นเสื้อป้าย ได้แล้วก็ตีมาเลยค่ะ เส้นคอ เป็นงานแยกชิ้นนะคะ เข้ารูปแยกชิ้นมาทางบ่าหน้า จากบ่าหน้าขึ้นมาประมาณเซนครึ่ง ในจุดนี้ไม่ตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับอกสูง ถ้าอกสูงเขาต่ำเนี่ยประมาณบ่าก็ได้นะคะ อันนี้อกสูงเขาอยู่เส้นอก ให้เขามีโค้งนิดๆนะคะ เราจะไม่ตีไม่ตรงนะคะ เขาจะแข็งเกิน ใช้นกแก้วนะคะ ให้เขามีโค้งนิดหนึ่ง มาร์กตรงอกสูงไว้ค่ะ ต้องใช้ มนนิดหนึ่งค่ะ แม่เขาเป็นแบบ แหลมๆ ได้แล้วปิดเกล็ดเลยค่ะ วงแขน ปิดปลายนะคะ เกล็ดไหล่ เป็นแขนรูด หัวแขนล้ำเข้ามานะคะ เพื่อที่จะให้เขาแขนเขาตั้งๆนะคะ มีหนึ่งเซนเซนครึ่งสองเซนได้เลยนะคะ ดูว่าแล้วแต่ไหล่ฟ้างนะคะ ตัวนี้ช่วงนี้เขาฟ้างเพราะว่าคอไม่ฟ้าง สามารถเข้ามาได้เซนครึ่งได้เลยนะคะเซนครึ่งสองเซน ช่างเข้ามาเซนครึ่งนะคะ ตัดแยกมาได้เลยค่ะ กระดาษก็จะได้เรียบหน่อยนะคะ เอ็กซ์ แอล คอหลัง จับจุดข้างคอ ติ๊กมาค่ะ ติ๊กมาค่ะ ปุ่มคอหลังลงหนึ่งเซน ตีตรงมานิดนึงค่ะ โค้งคอหลัง มาที่บ่าหลัง ถ้าแขนจีบแขนรูดเนี่ยเขาจะกินบ่าหน้าบ่าหลังนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ตึง วัดคอหลังค่ะ ตั้งใส่วัดหรือไม้บรรทัดก็ได้นะคะเก้าเซนครึ่ง วัดมาเลยค่ะ คอหลังเก้าเซนครึ่ง เราจะทำโอบคอมาที่ สองเซนนะคะ อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล จุดเนี้ยสองเซน ความสบายนิดนึง ถ้าไซส์เล็ก ไซส์ S ไซส์ M เซนหนึ่งได้นะคะ ไซส์ L ก็เซนครึ่งได้นะคะ ถ้าเซนหนึ่งเนี่ยคือไซส์เล็กคอเขาไม่ใหญ่ เขาชอบตั้งๆก็หนึ่งเซนนะคะ อันนี้ คือเริ่มมีมีเนื้อเนี่ยเราก็จะนิดนึงเขาจะได้สบายนะคะ อันนี้สองเซน วัดคอหลังใหม่ค่ะ เก้าเซนครึ่ง วางเป็นมุมฉากนะคะ ตรงนี้เป็นมุมฉาก ปกหลังส่วนมากทั่วๆไปก็จะประมาณสามนิ้ว ทั่วๆไปเลยนะคะ ถ้าชอบใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับแบบนะคะ จากปุ่มคอลงมาหนึ่งเซนค่ะ จุดนี้นะคะตีมาค่ะ จุดที่เส้นสีแดงนะคะ วัดลงมาสิบสามเซน ปกกลางๆนะคะไม่ใหญ่ไม่เล็ก ได้แล้วก็โค้ง ใช้ตรงโค้งๆอยู่ช่วงนี้ให้ช่วงนี้ก็มีโค้งนิดนึง วัดเข้าสี่เซนครึ่ง จากมุมขึ้นมาสี่เซน จากมุมนะคะสี่เซนอันนี้วัดเข้าสี่เซนครึ่ง ตีมาค่ะ ปกบนเราใช้อยู่ที่สี่เซนครึ่ง ได้แล้วก็โค้งมาเลยค่ะ ส่วนโค้งนะคะตรงนี้ส่วนห่างตรงนี้ต้องการให้เขาเป็นเส้นตรง ตัวนี้จะเป็นปกในตัว เราก็ไม่ต้องตัดแยกเส้นนี้นะคะ ถ้าจะทำเป็นปกสูทหรือปกเทเลอร์ก็แยกนะคะตัดแยก แต่ถ้ามือใหม่เนี่ยเป็นในตัวเนี่ยก็คือจะ ทำง่ายกว่ากันนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องต่อ ได้แล้วพลิกปกดูค่ะว่าเราชอบความใหญ่หรือยัง ความเล็กความใหญ่เนี่ยสามารถแต่งได้เลยนะคะ พลิกดูค่ะ ปกนี้พลิกดูก็ได้นะคะไม่ต้องขึ้นหุ่นก็ได้ เนี่ยถ้าประมาณนี้กลางๆนะคะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ ปกเรียบร้อยนะคะ ดูชิ้นหลัง เป็นงานเข้ารูปแยกชิ้นนะคะ ตรงเอว วัดลงหนึ่งเซน ถ้ามีต่อกลางหลัง หรือว่าซิปหลังนะคะช่างจะ ปิดเส้นเอวทุกครั้งนะคะ ปิดปลายค่ะ ปิดเส้นนี้เพื่อที่จะดึงเส้นกลางหลังให้เขาตึงนะคะไม่ให้เขาเหลือแบบย่นย่น ความยาวเสื้อ ประมาณแบบครึ่งหนึ่งนะคะโค้ง ถ้าเวลาปิด ปิดเส้นเอวนะคะเราจะต้องแยกในส่วนนี้ ถ้าเป็นเสื้อนะคะถ้าเป็นชุดเดรสไม่ต้อง ว่าเสื้อเขาสั้นแยกนิดนึงเขาจะได้ไม่เต๋อ ปิดเป็นหนึ่งเซนก็แยกหนึ่งเซนค่ะ เส้นในนะคะต่อกลางหลังหรือว่าซิปหลัง เส้นนอกนี่จะเป็นทบผ้านะคะ แต่ถ้าทบผ้าเนี่ยก็จะไม่จะไม่แยกแบบนี้นะคะ แยกชิ้นมาทาง บ่าได้เลยค่ะ เอ็กซ์ แอล ก็อยู่ประมาณเส้นอกนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยบ่าหลังเขามีเนื้อเราไม่ต้องขึ้นมาก็ได้นะคะ แขน รูดหัวแขน ตรงปลายแขนเขาจะมีจับจีบทวิตนะคะ มีตรงกลางแล้วก็มีด้าน ข้างหน้าข้างหลังนะคะจีบเล็กๆเป็นทวิตเล็กๆนะคะ เป็นงานแขนสั้น พับเส้นกลางค่ะ ความยาวแขนสั้นนะคะประมาณเก้านิ้ว แล้วแต่ชอบนะคะ ตีตรงมาค่ะ วัดเข้าสองเซน ชิ้นหน้านะคะจะต่ำกว่าชิ้นหลัง ทบกระดาษนะคะ แยกรูด สองเซน สองเซน เส้นตรงนี้เวลาสร้างแขนสี่เหลี่ยมนะคะเขาจะมีเส้นตรงนี้อยู่แล้วนะคะ กรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงปลายนะคะสองเซน สองเซนค่ะ ใช้ตรงปลายเป็นเกณฑ์นะคะ ทวิตวัดขึ้น หกเซน หกเซน ยกหัวแขนนะคะ ตีตรงมาค่ะ ยกตั้งทั่วๆไปสามเซนนะคะ จะใช้ในจุดนี้นะคะ จะไม่เลยมาตรงนี้นะคะเขาจะเหลือใช้ประมาณเส้นนี้ค่ะเส้นที่เป็นกรอบ ชิ้นหลัง ชิ้นหน้า ได้แล้วตัดเลยค่ะตัดชิ้นหลัง กิ้ง ลงไปนะคะทวิต ตีเส้นกลางแขนค่ะ อันนี้ที่กิ้งลงมานะคะ ตรงหน้าแขนเนี่ยเขาจะเป็นทวิตแบบ เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ เย็บเย็บขึ้นมานะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาแตกเป็นทวิต ตรงกลาง หัวแขนรูดนะคะ ตรงกลางเนี่ยเขาจะมีติด เม็ดกระดุม หลอกนะคะ หัวแขนก็รูดไปค่ะ ก็จะแตก เย็บแบบขึ้นมาแล้วก็ถอยหลังนะคะย้ำ แล้วก็รีดแบะได้เลยนะคะเป็นทวิต หัวแขนก็รูดไปค่ะเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆส่งแบบมาให้